สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อ้อมตื่นแต่เช้านะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นวันพระค่ะ แล้วก็เมื่อคืนอ้อมฝันนะคะ ฝันดีค่ะเพื่อนๆ ฝันว่ามีช้างเข้ามาในบ้านของอ้อมนะคะ อ้อมก็เลยเอาดอกไม้มาไหว้ให้กับต้นเกล็ดมังกรที่อ้อมได้พาเพื่อนๆจุดธูปขอโชคขอลาภไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะคะ ธูปอ้อมก็เพิ่งจุดไปนะคะเนี่ย แล้วก็อ้อมก็เอาดอกไม้มาถวายให้ท่านนะคะ แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า เขาออกดอกเพิ่มอีกนะคะ อันนี้เขาออกมาเพิ่มอีกนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ นับดูนะ อ้อมพาให้ดูนะ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ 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 แล้วก็นี่นะคะ เขาออกมาเพิ่มนะคะ เพื่อนลองนับดูนะ อ้อมไม่พูดนะคะ เพื่อนๆต้องนับเอาเองนะคะ เสียงอ้อมแปลกๆนะตื่นแต่เช้า แล้วก็เมื่อคืนสวดมนต์ให้ในหลวงร9แล้วก็ร้องไห้นะคะ เพื่อนๆคิดถึงท่านนะ อย่าว่านะคะ <laughs> พูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนบ้านได้ยินเดี๋ยวเขาจะว่าเป็นบ้า อันนี้นะคะ ลูกเอาดอกไม้เอาพวงมาลัยมาถวายให้ท่านนะคะ ขอให้ท่านช่วยมอบโชคมอบลาภให้ลูกด้วยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ งวดนี้ให้เพื่อนๆถูกหวยด้วยนะคะ คิดถึงพ่อหลวงร9มากเลยค่ะ ถ้าท่านยังอยู่พวกเราคงไม่ลำบากขนาดนี้หรอก ตั้งแต่ท่านจากไปมีแต่เรื่องราวมีแต่อะไรไม่ดีก็ไม่รู้ อุ้ยเพื่อนๆดูใบนี้นะคะ เพื่อนๆดูนี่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  นี่นะ สวยไหมคะเนี่ย เอ้ย สวยมากเลยนะคะ เกล็ดมังกรสมชื่อเลยนะคะเพื่อน เห็นไหม เกล็ดมังกรสมชื่อเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เกล็ดมังกร เห็นไหมนี่ Dragon Scale แล้วก็เอามาตัด ก้านเขาออกแล้วก็ทายาให้เขานะคะเพื่อน แต่ว่าดอกอ้อมยังไม่ได้ตัดทิ้งนะ เดี๋ยวอ้อมจะตัดทั้งตอเลยค่ะ เพราะว่ามัน จะเอาตรงนี้ออก ใบเขามันไม่สวยค่ะเพื่อนมันโดนแดดช่วง เนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยแดดก็ส่องมา อ้อมก็เลยมาตัดทิ้งนะคะเพื่อนนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ อ้อมตัดออกนะ ใบมันขี้เหร่ ใบมันไหม้ค่ะเนี่ย โดนแดดส่องตอนเช้าก็ไหม้นะคะ เนี่ยสักหน่อยเดี๋ยวแดดจะส่องมา อ้อมก็เลยต้องมาตัดออก เดี๋ยวหลังหวยออกอ้อมก็จะตัดยอดเขาออกเลยนะคะ เนี่ยสองต้นเนี้ยเศรษฐีวิลสันนะจะตัดยอดออก จะตัดดอกออก แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ตัดนะคะ เผื่อเขาจะให้โชคให้ลาภอีกนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม แล้วก็มาบอกเพื่อนๆว่า ต้นเกล็ดมังกรเขาออกดอกเพิ่มมาอีกนะคะ วันนั้นตรงนี้ไม่มีนะคลิปที่แล้วค่ะคลิปที่แล้วดอกนี้ไม่มีอันนี้เขา มีนะคะเพิ่มมาอีกนะ เพื่อนๆดูดีๆด้วยนะคะเดี๋ยวหาว่าอ้อมไม่บอกเดี๋ยวช่วงหวยออกมาเผื่อ มาออกแบบนี้เดี๋ยวก็ว่าอ้อมไม่บอกเนาะ เนี่ยนะคะ นับเอานะคะเพื่อนๆนับใบก็นับนะอย่าลืมใบด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเอาแต่ดอก อ้อมก็ไม่แน่ใจเนาะอ้อมฝันว่าช้างเข้าบ้านนะคะฝันว่ามีช้างมาเข้าบ้านแล้วก็ อ้อมก็คิดว่า บ้านเลขที่อ้อมหรือเปล่าโอเคนะคะอ้อมมาบอกแล้วนะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะวันนี้วันพระขอให้มีความสุขมากๆสวัสดีมีชัยค่ะ